ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เอ ไอ เอส ห้าจี พริกไทยตราไร่ทิพย์ เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยตั้งแต่ยุคดั้งเดิมน่ะคือส่วนใหญ่คนมาก็คือจะมาเล่นหมากรุกมานั่งคุยกัน
เขาเล่นกันสามวันสามคืนไม่หยุด
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีกระดานหมากรุก
วงมัก วงหมากรุกยังอยู่
ตรงนี้ก็มีแบบว่าแก๊งลีลาศมารวมตัวกัน
นี่ไงนี่ไงนั่งนี่
นี่เห็นไหม
แชมป์ประเทศไทย
ว้าวแชมป์ประเทศไทยเลยเหรอคะ
รุ่นรุ่นสูงอายุ
โอ้
แชมป์ลีลาศแห่งประเทศไทยก็คือ พี่โกและพี่เล็กสองท่านนี้เป็นลูกค้าประจำที่ต้องแวะมาดื่มกาแฟร้านเฮียเป็ดค่ะ เราไปฟังประสบการณ์การแข่งขันลีลาศของคุณพี่ทั้งสองกันดีกว่า ว่าจะโชกโชนขนาดไหน
แชมป์ลีลาศเมื่อกี้เฮียเป็ดบอกเปยลงมาแล้วบอกว่าปกตินี่แก๊งลีลาศก็มารวมตัวกันที่นี่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คะปกติเวลาแบบมาที่นี่กันส่วนใหญ่แบบทำอะไรกันบ้างคะ
ใช่อ่ะออกออกกำลังกาย ก็มันมันนั่งคุยทุกอย่างอ่ะทุกเรื่องที่อยากจะคุยอะใครมีเรื่องอะไรก็เอามาคุยได้ทุกอย่าง
นี่บอกเป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะสามสิบสี่สิบปีแล้ว
ดูใช่ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ห้าวัน
ทุกวันนี้ถ้าสมมติจะเต้นลีลาศกันปกติต้องไปซ้อมกันที่ไหนคะ
ผมต้องไปกรุงเทพมีฟอร์มมาตรฐาน ของเอ่อสมาคมครูเป็น World the World Dance เลย
ค่ะ ถ้าเป็นในสมุทรปราการเองส่วนใหญ่ที่หนูเห็นเขาเล่นลีลาศกันก็นะบางปูสถานตากอากาศบางปู
บางปูใช่เนี่ยนานแล้วเป็นร้อยปีแล้วนะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ติดโควิด
แต่จะค่อนข้างจะเป็นวันไหมคะ
ตอนนี้ปิดปิด
ติดโควิด
อ๋อปิดเห็นบอกว่าเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใช่ขอนแก่นช่วย
ใช่ค่ะ
เพิ่งได้รางวัลมาหมาดๆ
พระราชทาน
ได้มา
เลย
ใช่
ถ้วยพระราชทานได้มาสิบถ้วย
สิบ รายการเราลงหมดสิบรายการเราได้หมดทุกอันที่หนึ่งทั้งหมด
สิบรายการ
ว้าวอันนี้คือลีลาศประเภทแบบยังไงคะ
ลาตินอเมริกัน
ลาตินอเมริกัน
มันยากไหมเวลาเราเล่นหรือ
มันลาตินไม่ยากเลยเต้นให้ดูเต้นให้ดู
นี่เต้นให้ดู
มา
ไอ้
ปกติคือเต้นคู่กันตลอดอยู่แล้ว
คู่กันตลอดเอาแบบนิด
ให้เต้นกับคุณรถเมล์กันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเต้นไม่เป็นขอหนูดูก่อนได้ไหมคะ อ่ะต้องลองใช่ไหมคะ
ๆต้องลอง
อ่านี่คือต้องลองใช่ไหมคะสมือยังไงนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่
หนูก้าวข้างหน้าก่อนโอเคอ่ะนะ
ก้าวกันหน้าก่อน two three four and one ลงหลัง
อ่าลืม
two three four and one two three four and one two
เริ่มเร็ว
three four and one two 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 three four and one เอ
มีหมุนด้วย โอ้ยหนูหมุนสักที กำลังสู้
พริ้วมากเลยหมวย พี่โกแกก็สอนเก่ง ถึงว่าได้รางวัลทุกเวที เอาล่ะ เรื่องลีลาเนี่ยต้องยกให้พี่โกเขานะคะ แต่ถ้าเรื่องโชคดีต้องมาคุยกับพี่เล็ก เพราะคุณพี่แกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาหมัดหมาดแม่เอ้ย
โชคดีจริงๆวันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์คนถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาเลขนี้เลยคุณเนี่ยที่เห็นอันเนี้ย มันรู้สึกยังไงครับพี่เล็กคะ
ก็ ดีใจขนลุกขนลุกเลยนะตอนแรกลอตเตอรี่ออกหกเจ็ดถามเฮียเฮียมันออกอะไรอ่ะเขาบอกแปดหกเจ็ดเฮ้ยเรามีแปดหกเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามันออกอะไร
อ่า
เขาบอกว่าเจ็ดสามเจ็ดเฮ้ยเราถูกรางวัลที่หนึ่งก็คิดคิดไม่ถึงกรี๊ดกรี๊ดเขาถามว่าทำไมถูกง่ายๆเหรอแล้วบอกอุ้ยทำไมดีโชคดีอ่ะ
กรี๊ดไหมคะ เออมีขออะไรกับใครไหมคะ
ขอเลขขออะไรหรือไหม
มีค่ะ
ที่ไหนอะเนี่ยอุ้ยพูดไปหลายคนต้องอยากรู้
มี มีมี วัดจุฬามณี
นี่ไงวัดจุฬามณีไปขอปู่ท้าวเวสสุวรรณ
นี่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือวัดปิดไปตั้งแต่ช่
ปิด
<laughs> โควิด
วงโควิดที่ผ่านมาเพราะว่าคนแห่กันไปเยอะมากแล้วช่วงหลังๆมาต้องบอกจริงๆว่าหลายคนน่ะถูกรางวัลจากการที่แบบไปขอปู่
ขอ
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
คนก็เลยแบบไปกันเยอะเนาะแต่อันนี้ก็แล้วแต่ละบุคคลนะคะดีใจด้วยค่ะดีใจทั้งเรื่องรางวัลดีใจทั้งเรื่องลอตเตอรี่ด้วยอ่ะ
ค่ะ ถูกประจำ เดี๋ยววันนี้โอกาสจะเป็นของพวกคุณก็ได้ขอให้พวกคุณถูกบ้าง
นี่ อุ้ยเราต้องรีบรับไปเผื่อวันหนึ่งเราจะมีโอกาสนั้นมันก็อาจจะเป็นของคุณวันใดวันหนึ่งก็ได้อะไรแบบนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านบางทีอาจจะเหงาๆเปลี่ยนบรรยากาศจากการไปเดินห้างสรรพสินค้า
ใช่ ใช่
มาเที่ยวตลาดบ้างมาเดินแบบว่าหาอะไรอร่อยๆใกล้ๆบ้านคุณก็ได้ค่ะถ้าใครอ่ยู่แถวสมุทรปราการก็แวะเวียนมาปากน้ำ
ใช่ อร่อย ใช ใช่ค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนน้องเหมือนกัน
ใช่ความ
สาวปากน้ำสวย
เฮ้ย
ขอบพระคุณค่ะเอาล่ะวันนี้ตลาดสดพระรามสี่ของเราต้องไปแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยนะ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
คะ
ค่ะ
ครับโชคดีครับ
สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะรถเมล์จะพาไปเที่ยวไหนต้องติดตามค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ะ
ตำแตงขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณได้สมใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากมาย ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้